สวัสดีครับพบกับสรุปข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่ไทยพบคาซัคสถานนะครับรอบ2วอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม 2023 วิเคราะห์เกม วอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม 2023 รอบที่2นะครับไทยพบกับคาซัคสถานวันนี้นะครับวันที่ 4 ตุลาคมตามเวลาประเทศไทย 13.30 น.โดยทีมชนะก็มีโอกาสมากกว่าในการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศซึ่งในรอบแรกคาซัคสถานแข่งมาแล้วหลายนัด กว่าไทยนะครับต้องมาดูกันว่าในนัดนี้ที่จะถึงสภาพร่างกายจะมีผล ฟอร์มการเล่นกับทีมชาติไทยของเราขนาดไหนนะครับ แล้วเริ่มต้นกันที่สภาพความพร้อมครับทีมชาติคาซัคสถานถึงแม้ว่าส่วนสูงจะดีกว่าทีมเอเชียส่วนใหญ่แต่คาซัคสถานก็ยังมีจุดอ่อนในเรื่องของการเจอทีมที่เหนียวแน่นเห็นได้ชัดเจนนะครับการเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น2ครั้งล่าสุดที่แพ้ในแต้มที่ค่อนข้างขาดจากการที่ไม่สามารถทำแต้มกับทีมตรงข้ามได้เลย แม้ว่าหน้าบล็อกจะไม่สูงมากก็ตามนอกจากนั้นก็ยังมีปัญหาบอลแรกหัวเสาอีกด้วยที่ยังไม่ดีมากพอจนทำให้ต้องเล่นบอลยกสูงเป็นส่วนใหญ่การเล่นกับไทยน่าจะทำให้คาซัคสถานไม่กดดันเท่าไหร่กับการวิ่งเข้าทำบอลบุกเนื่องจากบอลสูงเองก็เป็นจุดอ่อนที่ไทยยังปิดไม่ได้หรือแม้แต่บอลไหลหลังเองคาซัคสถานก็ยังทำได้ดีอีกด้วยหากเล่นได้เข้าฟอร์มก็ถือว่าเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้เลยทีเดียวอีกทั้งที่เห็นมาจากการแข่งขันสโมสรว่าไทยมักปิดหัวเสาของกัปตันทีมอย่างอานาคูโลวาไม่อยู่อีกด้วย ส่วนสภาพความพร้อมของทีมชาติไทยสภาพร่างกายส่งผลอย่างมากถึงระบบทีมและฟอร์มการเล่นที่ทำให้ทีมยังไม่ลงตัวจากการลากยาวเล่นหลายรายการต่อเนื่องของทีมชาติไทยที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือปัญหาบอลแรกของหัวเสา บอลเซตของตัวเซตที่ต่อบอลให้เพื่อนตีได้ลำบากจนไม่สามารถทำคะแนนได้ในแต้มที่ควรจะได้แต่สำหรับฟอร์มใน skill อื่นๆยังอยู่ในจุดที่ไม่แย่เกินไปเกมเสิร์ฟและบล็อกนะครับจำเป็นมากในเกมนี้เพื่อกดดันผู้เล่นของคาซัคสถานให้ทำแต้มได้ลำบากที่สุดและใช้ความเหนียวสวนกลับเพื่อทำคะแนนซึ่งฟอร์มของบอลเร็วทีมชาติไทยทั้ง3คนก็อยู่ในจุดที่สามารถทดแทนกันได้ในสนามเชื่อว่าในนัดนี้จะเล่นกันได้ดีเช่นเคยทั้งการเซฟบล็อกและคิวบล็อกนะฮะส่วนเกมรุกของไทยนั้นบอลหลักก็ผ่านการเล่นกับบล็อกยุโรปมาแล้วดังนั้นการบล็อกของคาซัคสถานก็คงไม่ใช่ปัญหา บอลแทรกบอลทับบอลทัดเราน่าจะได้เห็นมากขึ้นนั่นเองนะฮะ โดยวิเคราะห์คู่นี้แล้วนะครับผลการแข่งขันทีมชาติไทยของเราน่าจะเอาชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นนัก 3-1 เซต มิตรภาพสุดน่ารักนะครับปีนี้นุชแซววิภาวีวันนี้อากาศดีเพราะได้เจอสาวมองโกเลีย ควันหลงหลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ในเกมที่วอลเลย์บอล สาวไทยของเราลงสนามเจอกับมองโกเลียโดยก่อนเกมการแข่งขันระหว่างที่นักกีฬาเดินทางไปที่สนามนะครับปิยนุชแป้นน้อยลูกยางสาวทีมชาติไทยได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่าน IG Story เป็นการแซววิภาวีสีทองว่าวันนี้ดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษเพราะจะได้ไปเจอสาวๆโดยเรื่องดังกล่าวนะครับเริ่มต้นจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่โคราชเมื่อมีแฟนกีฬาสังเกตเห็นว่าฮูเลนเอ็งส์โบลนะครับผู้เล่นหมายเลข 13 ของมองโกเลียได้ทำการขอแลกที่กับเพื่อนร่วมทีมเพื่อให้ในตอนที่แรกของที่ลึกเธอจะได้แลกกับวิภาวีรวมถึงมีคลิปหลังจบการแข่งขันว่าเธอได้ไปยืนดักรอที่จะขอถ่ายรูปร่วมกับลูกยางสาวไทยอีกด้วย ซึ่งวิภาวีเองก็ได้มอบชุดแข่งขันของเธอให้กับสาวสวยชาวมองโกเลียเป็นการตอบแทนมิตรภาพตามมาแฟนๆแห่แซวว่าอาจจะเป็นจังหวะตกหลุมรักกันหรือเปล่า ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นกลายเป็นที่มาของการแซวกันว่าปิยนุชและวิภาวีโดยคลิปดังกล่าวลิเบโรสาวไทยได้ทำการบอกว่า2บอกว่าอะไรนะซึ่งวิภาวีก็ได้ตอบว่าวันนี้อากาศดีทำเอาเพื่อนร่วมทีมหัวเราะก่อนปิยนุชจะบอกว่าจะได้เจอสาวมองโกเลียเลยเนาะ ซึ่งลูกยางสาวในวัย 24 ปีก็ได้ยิ้มและบอกว่าไม่ใช่แบบเขินๆโดยคลิปดังกล่าวได้มีแฟนวอลเลย์บอล ไปเปิดเผยนำคลิปไปเผยแพร่พร้อมแซววิภาวีกันยกใหญ่นะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับแมตช์ดังกล่าวทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเอาชนะมองโกเลียไป 3-1 เซตพร้อมเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่ม B โดยทีมดาวตบลูกยางสาวไทยได้พัก 1 วันก่อนจะลงสนามวันนี้พบกับทางด้านคาซัคสถานนะครับต่อไป น่ารักจริงๆนะครับเป็นโมเมนต์ที่สุดยอด
ว่าอะไรนะ วันนี้อากาศดี <laughs> จะไปเจอสาวมองโกเลียเนาะ
อย่างเป็นทางการลุยลีกเวียดนามอีกหนึ่งคนน้องใบเตยณัฐธิมากุบแก้ว ย้ายไปร่วมทีมกาแล็กซิมโคไทยบินในการแข่งขันลีกเวียดนามในเลกที่ 2 เป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์ ตามข้อสัญญาที่ตกลงกันถือเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งหญิงของทีมชาติไทยที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก ลุยลีกเวียดนามอย่างเป็นทางการนะครับดาวตบสาวไทยดาวรุ่งลุยลีกเวียดนาม ณัฐธิมากุบแก้วได้ย้ายไปร่วมทีมกาแล็กซิมโคไทยบินในการแข่งขันลีกของลีกเวียดนามในเลกที่ 2 นะครับ ก็เป็นการ ซื้อตัวระยะสั้นนะครับคล้ายๆที่น้องมดวิภาวีเคยไปเล่นมาแล้วน้องออมสินนะครับเคยไปมาแล้วนะฮะแล้วก็ทางฝั่งของออนอุมาสิทธลักษณ์ด้วยก็เคยไปเล่นแบบชั่วคราวนะครับไปรับเงินนะครับก็จะไป เล่นเป็นระยะเวลา2สัปดาห์นะครับยินดีด้วย